ทุกคนครับขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพรีเซนเตอร์ของเราแบมแบมกันพิบูล ทุกคนครับส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแบมแบม สวัสดีครับคุณ สวัสดีฮะ เจอกันอีกแล้วขอไมค์ให้แบมแบมหน่อย
โอเคก่อนอื่นสวัสดีครับแบมแบม GOT7 นะครับ โอ้วันนี้ทุกคนมาแบบว่าชมพูมากเลยนะครับผมใช่ครับ
ใช่ ใช่
มี dress code เนาะ
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เดินเข้างานมาไม่ใช่มีแค่ในหอเท่านั้นแบมแบมตั้งแต่ด้านหน้าเลย
มีข้างนอกด้วยใช่ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้จริงๆเป็นวันทำงานด้วยนะครับผมก็แบบทุกคนยังมาเจอผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
เอาล่ะแบมแบมพรีเซนเตอร์ของเรามาแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะแบมแบม
ครับผม
ไปพบกับผู้บริหารหน่อยดีกว่า
อ๋อได้เลยครับ
ให้ผู้บริหารของเราได้ขึ้นมามอบช่อดอกไม้และถ่ายรูปกับแบมแบมสักนิดนึงก่อนดีกว่านะฮะโอเคครับลำดับต่อไปฮะเชิญคุณวาวกับคุณหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับบนเวทีครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับผม
เชิญเลยฮะ เอาละฮะเดี๋ยวให้ผู้บริหารของเรามอบช่อดอกไม้แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันนะฮะกับแบมแบมก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งช็อตที่แบบไม่มีดอกไม้นะฮะอีกสักหนึ่งช็อตครับ วันนี้รับรองความสนุกสนานตลอดงานแน่นอนฮะ และทุก fresh กันทุกคนเลย โอเคขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารของเราอีกครั้งฮะคุณวาวคุณหนึ่งครับขอบคุณนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะ
สบายดีสบายดีไหมครับพี่
ได้พูดคุยกันแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเมื่อกี้พูดว่า
สบายดีไหมครับ
อ๋อสบายดี
<laughs> โอเคู
ห
หู
น่าจะเป็นที่อายุ
อ๋อเหมือนกันครับผมก็
หรือให้เขาเพิ่มมอนิเตอร์เราหน่อยไหม
โอ้ยไม่เป็นไรครับผม
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ
ต้องถามอย่างนี้ครับแบมแบมความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับผม อ๋อ
ในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมคือมันเป็นผลิตภัณฑ์แบบใหม่เลยที่ผมแบบไม่เคยมีโอกาสได้แบบมาเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนนะครับผมก็และที่สำคัญเป็นแบรนด์ของไทยด้วยครับผม
ใช่
อันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยครับที่ผมเนี่ยอยากรับเพราะว่าผมอยากส่งเสริมแบรนด์ไทยครับผมให้แบบว่าคนทั่วโลกรู้จักมากขึ้นครับผม
ว้าว
พี่ดูครับแล้วก็
เชื่อว่าแบรนด์ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้พรีเซนเตอร์ระดับ
อ๋อไม่ครับผม
global อย่างคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ครับไม่ครับผม ขอบคุณมากครับผมวันนี้ผมต้องฝากพี่นะครับเพราะว่าเหมือนรอบที่แล้วผมไม่ได้ดูสคริปต์มาเลยครับผม
แล้วรอบนี้อะ
ไม่ได้ดู ผมให้พี่ไม่ว่าผมชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรด้นสดใช่ไหมครับผมอย่างนี้มันสนุกกว่าเพราะว่า
ใช่
คือ reaction มันจะได้แบบจริงๆแล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าพี่แบบท้องเสียขึ้นมากระทันหันต้องเข้าห้องน้ำ
ก็เดี๋ยวผม
แล้วพี่อาจจะต้องฝากสคริปต์ไว้อย่างเงี้ย
ได้ครับ
ได้นะโอเคลองดูฮะ
ครับผม ลองดูมา ขอเสียงให้กับดีเจนุ้ยหน่อยครับ โอเคครับผม
คุณฮะคุณเป็นศิลปินต่อเถอะฮะ
ครับ
เดี๋ยวดีเจนุ้ยตกงาน
ไม่ไม่ครับผมขอบคุณมากครับ
อัปเดตแฟนๆหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างแบมแบม
อ๋อครับผมก็จริงๆผมเพิ่งกลับมาทำงานได้ไม่นานครับคือผมได้วันหยุดประมาณ2อาทิตย์ครับผมก็เลยไปเที่ยวกับครอบครัวครับผมแล้วก็ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมคือเริ่มกลับมาทำงานครับผมก็ลุยงานเรื่อยๆครับเตรียมตัวแล้วก็จากที่พักไป2อาทิตย์ก็แบบจัดการงานที่มันค้างคาอยู่อะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ครับ
เขาก็จะบินไปบินกลับเนาะมาไทยกลับเกาหลีมาไปเกาหลีกลับไทยแบบนี้ตลอดเลย
อ่าใช่ครับผมแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วนะครับผมรอบนี้ จะเป็นทริปสุดท้ายแล้วครับผมเพราะว่า ก็คือวันนี้เราเจอกันนะครับผมอาจจะเจอกันในรอบ สุดท้ายของประมาณ 6-7 เดือนในข้างหน้านะครับผมแล้วเดี๋ยว 6-7 เดือนข้างหน้า เดี๋ยวเราเจอกันอีกในรูปแบบหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผม
คุณจะหายไปนานเลยเหรอฮะ
โอ้หายไปบ้างก็ได้นะครับผม
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะน้ำตา
<laughs>
น้ำตาน้ำตาเร็วน้ำตาต้องมาแล้วเร็วเร็ว
ไม่คือจริงๆว้ายเป็นไร
ทางไหนอยู่ตรงไหนชี้สิฮะ
เรื่องอะไรครับ
พิกัดตรงไหน
เหมือนเขาช้าไปนิดนึงนะครับ
คือเขากรี๊ดนำกันไปหมดแล้วเพิ่งมา
ใช่ครับผม เพิ่งมา โอเคครับผมประมาณนั้นครับ
ทำงานเยอะเดินทางไปมาตลอดดูแลตัวเองไงทำไมถึงหน้าใสขนาดนี้หน้าใสไหมฮะทุกคน
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับผมจริงๆก็มีหลายๆอย่างครับผมแล้วก็เป็นหลายๆอย่างที่แบบว่าผมบอกทุกคนมานานแล้วผมตั้งแต่ก่อนที่ผมจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Rose Gold นะครับผมก็คือหนึ่งครับพอมันแก่ขึ้นเนี่ยสิวมันจะหายไปของมันเอง <laughs> เขา get ใช่ไหมครับ
เข้าใจ
ครับผม
เข้าใจ
สองครับผมก็คือดูแลสุขภาพให้ดีแล้วครับผมกินของสะอาดกินอาหารตามเวลากินน้ำเยอะๆอันนี้ก็คือดีที่สุดนะครับผมส่วนข้อสุดท้ายก็คือสำหรับหลายๆคนน่าจะแต่งหน้ากันอยู่แล้วเป็นชีวิตประจำวันนะครับผมด้วยนะครับก็คือล้างหน้าให้มันสะอาดนี่ก็คือดีที่สุดแล้วครับผมประมาณนั้นครับ
พอคุณบอกว่าหลายๆคนอาจจะแต่งหน้าบางคนคิดในใจไม่นะฉันสวยหน้าสด
แต่ว่าหน้าสดนะครับผมของสมัยนี้นะครับหน้าสดคือเบสสักชั้นหนึ่ง ไม่ทาปากไม่เขียนคิ้วอันนี้คือหน้าสดนะครับผมครับผมหน้าถ้าเกิดไม่มีอะไรเลย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบสดเกินไปป่ะ
คุณเดี๋ยวนี้หลอกเขาไม่ได้นะเขารู้ทันหมดนะอย่ามาบอกว่าหน้าสดหน้าสดไม่ได้นะอย่าให้รู้นะว่ามีเบสชั้นหนึ่ง
ไม่พี่ มีหลายคนจริงๆครับคือแบบอินสตาแกรมอย่างเงี้ยแบบบางทีผมก็ดูนะเขาแบบเขาลงนะแบบดูพร้อมมากเลยเขาแบบวันนี้หน้าสด ผมก็แบบ เฮ้ยนี่มันสดจริงปะเนี่ย
เรื่องนี้พี่ไม่อยากยุ่งด้วยเลยอ่ะ
ไม่อยากยุ่งด้วยเหมือนกันครับผมโอ้คิดไว้ในใจคนเดียว แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามจริงๆครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันก็ทำให้แบบผิวมันอุดตันได้ครับผมมันก็ทำให้แบบมีสิวได้แล้วก็แบบทำให้แบบผิวไม่ดีแหละครับผมเพราะฉะนั้นแบบการล้างหน้าเนี่ยครับผมจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ผมว่าควรที่จะแบบล้างให้มันสะอาดทุกวันครับผม
อืม ใช่จริงๆไม่แต่งหน้าเลยแล้วก็แล้วแต่นะฝุ่นต่างๆอ่ะมันเยอะมาก
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเดี๋ยวนี้ครับ
PM 2.5 อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันเกาะที่ผิวหน้าเราเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดหน้าคือสิ่งที่
จำเป็นมากๆใช่ครับผม
จำเป็นมากๆและสำคัญที่สุดนะ
ครับผม
ฮะ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะ
ใช่ถูกต้อง
ขายของสิพี่พยายามบอกว่าแบมแบมขายของเลยขายของเลย
ไม่ผมขายไม่เก่งอยู่แล้วครับผมเราก็ธรรมชาติของเราดีกว่า
เออ
สเก็ตสเก็ต
อ่ะโอเคพูด
เราเดินหน้าหน่อยไหมครับผม
เอาเป็นว่า
ใกล้ๆครับ
ยังไง เอาเป็นว่ายังไง Secret Forest Cleansing ก็
ครับ
อยู่ในใจแบมแบมอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับผมก็มีโอกาสได้ใช้หลังจากที่ได้ถ่ายโฆษณาไปครับผมดีครับจริงๆครับผมคือมันไม่ใช่โฟมมันเป็นเจลครับผมซึ่งมันก็เป็นอะไรแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยได้ทดลองมาก่อนแต่พอใช้จริงแล้วผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเจลแล้วมันเข้าถึงซอกดีครับผม
อืม
<laughs> get ไหมครับ ครับ
พูดแล้วเห็นภาพดี
เห็นภาพใช่ไหมครับผมได้ครับ
เห็นภาพดีฮะ เมื่อกี้พูดถึงถ่ายโฆษณาไปแล้วแบมแบมดูโฆษณาหรือยัง
ใช่ครับผม ผมดูไปใช่ครับผมก็แบบผมก็ confirm ไปครับว่าแบบฉากนี้โอเคอะไรครับผมได้ดูก่อนแล้วครับผม
เลือกมาแล้วคัดมาแล้วให้แฟนๆดู
ใช่ครับผม
แต่แฟนๆที่นี่ยังไม่ได้ดูใช่ไหมฮะ
โอ้ย
นี่คือครั้งแรกนะ
ยังไม่ได้ดูเหรอ
นี่คือครั้งแรกที่พวกเขาจะได้ดูกันนะ
จริงเหรอครับ
ใช่
อันนี้แต่อันนี้ส่วนตัวผมนะคือ ผมก็ถ่ายโฆษณามาหลายตัวใช่ไหมครับผมแต่ว่าแบบไม่รู้สิผมรู้สึกว่าโฆษณาตัวนี้เนี่ย เป็นโฆษณาที่ผมชอบที่สุดในรอบประมาณ 3-4 ปีที่มันออกมาแล้วผมเดี๋ยวให้ทุกคนรอดู
เอางี้ ให้คุณส่งเข้าโฆษณาของคุณเอง
ส่ง
พูดโยนส่งเข้าไปให้โฆษณาของตัวเองให้แฟนๆได้รับชม
โอเคได้ครับผม ได้ครับผม
ส่วนพี่จะไป standby รอตรงนู้น
แล้วผมต้องไป standby ที่ไหนครับ
เดี๋ยวแบมแบมพอส่งปุ๊บแบมแบมตามพี่มา
ตามพี่ไปเลยนะโอเคโอเค
หรือเราจะไปพร้อมกัน
ได้ครับผม
เอาไงดี
ส่งไปพร้อมกันเลยดีกว่า
โอเคได้
ได้ครับผม ทางนี้ไหมเดี๋ยวผมลงฝั่งไหนก็ได้ครับผม
ได้
งั้น
แล้วฝั่งนี้อ่ะแล้วฝั่งนี้อ่ะ
เราส่งปุ๊บ
โอเคส่งปุ๊บแล้วเราแยกกันแล้วเดี๋ยวค่อยสลับฝั่งอีกรอบหลัง
ได้ครับผมก็ ถึง ท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับผม โฆษณาตัวใหม่ของ Rose Gold นะครับผมเราได้พรีเซนเตอร์คนใหม่ หล่อมากๆครับผม ชื่อว่า รายการพี่มุกภูวกุลแบมแบมนะครับผม เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสนุกกับการชมโฆษณาตัวใหม่ครั้งแรกของเรานะครับผมเชิญทุกคนชมเลยครับ
เชิญครับ
Yeah, yeah. Been missing you lately, oh yeah.
นี่คือ TVC ที่แบมแบมบอกว่าชอบที่สุด
ใช่ครับผม อันนี้บอกได้ไหมครับ จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผม
ใช่ มีอีกตัวหนึงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ไม่รู้แล้วนะเรื่องเนี้ย พี่ไม่รู้แล้วนะคุณต้องไปคุยกับผู้บริหารนะที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้ สงสั ยยังไม่ปล่อยมาใช่ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวรอดู
คุณไปคุยกันข้างหลังได้ไหมฮะ อยู่ดีๆคือมาดีลงานกันตรงนี้มาปล่อยไม่ปล่อยอย่างเงี้ย
นะครับจริงๆมีอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นแบบเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมครับผม แล้วเมื่อกี้ผมก็เนี่ยออกจากบ้านไปทำงานครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งครับก็คือกลับมาจากทำงานมันก็จะเป็นแบบว่า dark ขึ้น เป็นแบบว่า night แบบเป็นเหมือนกลางคืนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวรอดูตอนตัวนั้นปล่อยแล้วกันครับ
รอดูฮะรอติดตามครับ
ใช่ผมชอบโฆษณาไหมครับ
ข้างหลังชอบไหม
ผมว่าแบบโฆษณาตัวเนี้ยที่ผมชอบนะผมเพราะว่าเหตุผลคือ ผมว่ามันเป็นโฆษณาเพื่อ ทีมแฟนโดยเฉพาะเลยครับผม <laughs> get ใช่ไหมครับ
เข้าใจ
ครับผมซึ่งคอนเซ็ปต์ก็คือแบบเหมือนกับผมแบบ FaceTime ระหว่างผมเตรียมตัวตอนเช้าเพื่อจะไปทำงานกับ แฟนของผม <laughs> ประมาณนั้นครับ
ได้ใจทีมแฟนไป
ได้ไหมครับผม
ได้ไหม
ว่าแบบผมคงไม่ คุยกับคุณแม่ตอนเช้าแบบนี้
เล่าถึงการถ่ายทำหน่อยไปถ่ายทำที่ไหนยังไงความสนุกสนานในกองเป็นไงบ้างฮะ
ได้ครับผมอันนี้ถ่ายที่เกาหลีเลยครับผมถ่ายที่เกาหลีแล้วก็อาจจะเป็นโฆษณาตัวที่แทบจะไม่ได้แต่งหน้าเลยครับผมเพราะว่ามันต้องโดนน้ำด้วยมันต้องใช้แบบว่า
ว้าว
product ของเขาด้วยครับผมยังไงแต่งไปมันก็หายอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้น ก็คือแบบว่าก็เป็นห่วงนะครับแบบหน้าสดผมมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคไหมฮะ โอเคไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคหมด
ก็เลย อยากให้มันธรรมชาติที่สุดครับผมแล้วก็ถ่ายทำที่เกาหลีครับทุกอย่างแล้วก็ แบบพยายามที่จะแบบ ใช้ความ แบบว่าเวลาผมตื่นนอนผมทำอะไรบ้างแบบเอาความจริงเนี่ยมา mix แบบเยอะพอสมควรเลยครับผม
อยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ในกองเป็นไงสนุกสนานขนาดไหนฮะ
สนุกครับผมก็คือทีมงานหลายคนเนี่ยที่เกาหลีเขาเป็นทีมงานที่แบบว่าผมก็แบบได้เจอกับเขาในหลายๆกองอยู่แล้วผมทำงานก็สะดวกครับทุกอย่างราบรื่นครับผมแล้วก็ไม่รู้สึกผมว่าแบบทุกอย่างมันราบรื่นแล้วมันเสร็จแบบเริ่มเช้าหน่อยแต่ว่าแบบทุกอย่างก็เสร็จก่อนเวลาด้วยอะไรด้วยคือแปลว่าราบรื่นมากๆครับผมแล้วแบบผลออกมามันก็แบบถูกใจผมด้วยครับผม
ออกมาดีมากๆเลยและถูกใจแบมแบมด้วยและถูกใจทุกๆคนด้วยใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือหน่อยสิฮะทุกคน เวทีตรงนี้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดียังไง
โอ้ ดียังไงได้ครับผม
ดีไหมฮะ
ได้ครับ
ดีไหมฮะเพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงนี้เลยฮะ
โอ้เดี๋ยว
ใช้ดีจนกันต้องบอกครับ เราไปด้านหน้าเลยครับแบบ
โอเคได้เลยครับ
ไป เชิญเลยฮะ มาพิสูจน์กันเลยฮะว่า
อ๋อ
ดียังไง
ดียังไง
ที่ต้องบอกว่าใช้ดีจนกันต้องบอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผม
สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ
โอเค
Secret Forest Cleansing ของเราตรงนี้ครับแบมแบม
ครับผม
หนูจะยืนยังไงที่จะรู้สึกว่า ไม่บังได้ไหมได้อยู่นะฮะโอเค
ได้ไหมครับ ผมว่า
อ๋อเขามีกล้องเขามีนี่โอเค
โอเคครับ
นี่ เริ่มต้นก่อนเลยแบมแบม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กันว่าเขาทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนเนาะดูจากเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ดีกว่า ดูจาก ผลิตภัณฑ์ก่อน Product ก่อนเป็นยังไงบ้างครับแบมแบมเป็นไง Product เขาเป็นไงฮะ
ครับผมก็เป็น
หรูหรา
หรูหราครับผม
ไฮโซ ดูดี
<laughs> โอ้นี่ขายเต็มที่มาก <laughs> ก็คือ
ขายไปขายไป
Rose Gold นะครับผมตัวนี้ชื่อคือหลายๆคนอาจจะงงนะครับผมเรียกว่า cleansing แต่จริงๆไม่ใช่เรียกว่า cleansing นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นโฟมเป็นเจลนะครับผมตัวนี้ครับผมแล้วก็
เป็นเจล
ชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ Secret Forest นะครับผม
ฮะ
ซึ่ง ก็คือผมว่ามันเป็น product ที่ยังไงทุกคนได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับผมว่าใครๆก็ล้างหน้าก่อนนอน
ใช่ถูกต้อง
หรือว่าไม่ล้างครับ
มีใครไม่ล้างหน้าไหมฮะ
ไม่ล้างใช่ไหม
มีใครไม่ล้างหน้าไม่มีทุกคนต้องล้างหน้า
ใช่ผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมว่าแบบคือการที่เรามีผิวพรรณที่ดีเนี่ยคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยครับผมมันเป็นภาพลักษณ์ที่ทุกคนควรที่จะรักษาไว้ครับผมว่าแบบเวลาเราเจอใครเราไปเข้าสังคมอย่างไรเงี้ยครับผมคือผิวพรรณดีเนี่ยผมว่าชนะเกินครึ่งแล้วครับผม
มีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็น
นะ
product ที่หลายคนใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรามา test กันแล้วกันว่าแบบมันได้หรือเปล่า
ดีฮะดีฮะและที่สำคัญคือตั้งในห้องน้ำก็
น่ารัก
สวยน่ารัก
ใช่ครับผมสวยครับผม สุดยอดมากครับพี่
อ่ะพูดถึง Product ไปแล้วนะฮะดูเนื้อสัมผัสกันไหมเนื้อเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ได้ครับผม เนื้อเป็น
ลองบีบออกมา
บีบไหมครับได้ครับผม
บีบออกมาโชว์หน่อย
แต่ว่าอันนี้นะครับผมอยากที่จะบอกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนเนี่ย อาจจะแบบมีการสับสนได้ครับว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าเอาไว้ล้างหน้าหรือว่าเอาไว้ล้างเครื่องสำอางครับผมแต่ว่าอันนี้เอาไว้ล้างหน้านะครับผมใช่ครับแบบว่า
ล้างหน้า
เพราะว่าด้วย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบ หน้าตาของ Product ครับผมมันอาจจะดูเหมือนกับ
พี่ลุ้นไปด้วยเลยตะกี้
ลุยเหมือนกัน <laughs> คือมันหน้าตาเหมือนแบบ oil ที่เอาไว้ล้างเครื่องสำอางก่อนที่เราจะล้างหน้าครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นใช้หลังจากที่เราล้างเครื่องสำอางแล้วนะครับผมประมาณนั้นก็คือเหมือนกับล้างให้อีกรอบหนึ่งรอบที่สองตอนเราอาบน้ำอะไรประมาณนี้ครับผม
ถ้ามีอะไรตกค้างก็จะได้ช่วยชะล้างออกไปได้อีก
ใช่ครับใช่ครับผมงั้นดูเนื้อใช่ไหมครับผม
ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
ได้ครับ
คนละเนื้อกันฮะคุณ คนละเนื้อกันฮะ
มาครับ
นี่กล้องฮะอย่าเกรงใจฮะกล้องขึ้นมาซูมฮะขึ้นมาซูม
อันนี้แนะนำนะครับผมเวลาล้างหน้าผมว่าบีบ3ทีคือกำลังดีครับไม่เยอะเกินไป
สามปั๊มนะสามปั๊มกำลังดีนะฮะ แบบนี้ ประมาณนี้เนื้อเป็นไงฮะคุณบรรยายเนื้อของมันให้ทุกคนฟัง
เนื้อ ก็เป็นเหมือนเจลผสมน้ำนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีฟองครับอันนี้ก็คือ ใช่ครับมันจะเป็นเจลพี่ดูออกไหม
ฮะ กลิ่นเป็นยังไงบอกกลิ่นหน่อย
อืม กลิ่นเป็นเจลนะครับ <laughs> เราเล่นครับ เอาเลยผมก็คือกลิ่น คือมันกลิ่นดอกส่วนตัวผมว่ามันเป็นกลิ่นดอกไม้นะครับผม พี่ว่ามันกลิ่นอะไรครับ
หอมสดชื่นเหรอ คุณกรี๊ดซะจนไม่ได้ดมเลยนะ เนี่ยเขากรี๊ดกันจนพี่กั้นหายใจอ่ะ เขาอุดมไปด้วยสารสกัดจากป่าและท้องทะเลผ่านการทดสอบ hypoallergenic แล้วนะฮะเป็นมาตรฐานสากลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเพราะฉะนั้นอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิวผิวแพ้ง่ายผิวแห้งผิวมันผิวผสมใช้ได้หมดเลย นะ ผิวผสมก็คือทั้งมันทั้งแห้ง
ทั้งมันแห้งโอเคโอเค
ใช่ก็คือแห้งมัน T-zone
อ๋อ
นั่นคือผิวผสม
นั่นคือผมเลยครับผม
ใช่ไหมใช้ได้เลยตัวนี้
ได้เลยได้เลยครับผม
นะโอเคนะฮะเอาล่ะพอทดลองใช้แล้วประสิทธิภาพดีดีขนาดไหนลองบอกแฟนๆหน่อยสิฮะ
ก็เอาจริงผมว่ามันต้องบอกหรอครับผมว่าให้ทุกคนเนี่ยลองใช้กันเองดีกว่านะครับผม ใช้แล้วใช่ไหมครับผมแล้วพี่ลองนี้ไหมลองสัมผัสดูไหม อืม
เรียบลื่นเรียบลื่น
โอเคครับผม ได้ครับ
นะฮะเอาล่ะเราสองคนมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวยผลิตภัณฑ์มากเกินไป
ใช่ครับ
มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงดีไหม
อ๋อได้ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงนี้ฮะใช้ดีจริงจนต้องบอกต่อกัน
อ่า อ๋อ
เรามีโพสต์อิทให้หน้างานแบบ
ได้ครับผม อ๋อเขียนแบบเป็นสั่งผมมากกว่าว่าทำอันนี้ให้หน่อยทำอันนั้นให้หน่อย ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเวลาให้เขียนอะไรแบบนี้ครับผมเขาจะ ไม่ค่อยสนใจว่าแบบเราว่าให้เขียนอะไรเขาจะเขียนในสิ่งที่เขาอยากจะเขียนนะ
เขาอยากจะทำอยากให้เราทำลองไปดูดีกว่า
ใช่ครับ ก็ไปดูกันครับ
จะทำยังไงถึงจะไม่บังกันตรงเนี้ย
คิดถึงแบมแบมไป
เอ้ย
สดชื่นสดใส ตามบีบีโอ
อยู่ไหนใครเขียนยกมือขึ้นฮะ
้ อันนี้ เหมือนสโลแกนเอาเขียนแล้วครับผมอันนี้เหมือนสโลแกนโฆษณาเลยนะครับผม ล้างหน้าไปคิดถึงแบมแบมสดชื่นสดใสตามบีบี
บีบี แต่อยากเจอตัวหนึ่งแผ่นจบเลย
มาเอา
ฝั่งนี้ไม่มีใครเขียนมาเลยนะฮะไม่เห็นยกมือเลยอ่ะ
สีอะไรดีครับ สีชมพู สีชมพูนะชมพูสักอัน บนกลางล่างเอาอะไรดีครับ กลาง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  ขวา ขวาซ้ายกลางเอาไงดีครับ หนึ่งสองสาม <laughs> ผมได้ยินซ้ายก่อนนะครับ
อ่า
นะครับซ้ายหลังผม
พี่ว่าถามอย่างนี้เรียกเขาขึ้นมาจับเลยดีกว่า
โอเค สีชมพูโอเคซ้ายเอา อันนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวนะอันนี้มัน เขียนอะไรมาสักอย่างนะครับผม to แบมแบม
เป็นยังไงฮะเขาว่ายังไง
ผมไม่กล้าอ่านเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
คำแรกนะครับ
อยากรู้เลยเนี่ย
เขียนว่า แจ็คแบม รักเธอ รักนะแฟนขอจีบยากไหม ผมอ่านถูกไหมครับ เขียนแล้วหมึกหมดด้วย
รักเธอเนี่ยรักเธอนะ แฟนขอจีบยากไหม
ผมว่า
อยู่ไหนฮะใครเขียนอยู่ไหน
เขา
อยู่ไหนฮะยกมือเดี๋ยวนี้
อะงงๆครับผมใครเขียนครับ
นู่น
อยากจะสื่อสารอะไรครับผม
เขียนว่าอะไรฮะ
ขอฟังเลยนะครับ
ตะโกนขึ้นมาตะโกนขึ้นมา
เขาจีบได้ไหมแล้วไอ้คำว่ายากนี่คืออะไรครับ อ๋อจีบผมมายากหรือเปล่าเหรอครับผมโอ้โห จีบผมไม่จริงไม่ยากครับ แต่ว่า ต้องต่อแถวนาน
โอเค เรียบร้อยครับแบมแบม เรียบร้อยเราฟังเสียงจากผู้ใช้จริงไปแล้วเป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบนี้
ครับผม ใช่ครับผม รู้สึกดีนะครับที่แบบว่าหลายๆคนเขา happy ครับ
happy
ใช่
แต่คนเขียนน่ะมีอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฝั่งนี้ไม่เขียนกันเลยเหรอฮะงงไปหมดละ
เขียน เอาสักอันนะโอเค้ได้ครับผม
ได ตามใจคุณ
ฝั่งนี้ไหนดู สีส้ม
เอาให้ได้นะ
อันนี้แล้วกันครับยาวดี อันนี้ใครเขียนครับผม ยังไม่ได้อ่านเลย To พี่แบมแบม ดีใจมากที่ได้มางานนี้ Cleansing ใช้ดีสุดๆรอเจอพี่แบมข้างในงานนะคะ 41 CE 6อ๋อที่นั่งเหรอครับผม
อยู่ไหนฮะ
อยู่ไหนครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ตรงนี้เหรอ ไหนอันไหนฮะไหน ใครอ่ะอ๋อตรงนี้
โอ้
จบละ
จบแล้ว
จบละฝั่งนี้ไม่มีเลย
หรือว่าฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ป่ะครับผม
เอาลอง
ลองดู
คุณปวดหัวไปหมดละ
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ ผมช่วยไม่ได้แล้วนะครับผม
อันสุดท้ายแล้วนะฮะ อันสุดท้ายแล้วนะ
โอเค สีส้มนะครับ To แบมแบม ดีใจมากที่ได้เจอแบมแบมครั้งแรก โอ้
ว้าว
ตื่นเต้นมากๆ คอยเป็นกำลังใจให้ <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ
ทำไมเขาเป็นคนที่ไหนฮะเขาเป็นคนที่ไหนคนที่เขาเขียน
ขอโทษ คอย
เดี๋ยวต้องถามด้วยนะว่าเขามาจากที่ไหนเป็นกำลังใจเนี่ย
คอยเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ อันนี้จากใครเขียนแล้ว
ใครเขียนฮะฝั่งไหน
มีฝั่งไหนครับ
เจอแล้ว
ฝั่งนั้นโอเคครับ
เจอแล้ว คุณเขาเจอคุณครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ครั้งแรกเลยเหรอครับผม
นี่ครั้งแรกและเป็นกำลังใจให้ด้วยไหม
อันนี้ <laughs> อันนี้เพิ่ง เป็นอากาเซ่ได้ไม่นานหรือเปล่าครับหรือว่า ใช่ได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ เดือนเดียว
1 ปี
1 ปีอ๋อยินดีได้รู้จักนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอันอบอุ่นของเราครับผม
นี่ เอาล่ะเรียบร้อยฟังรีวิวจากแฟนๆของคุณไปแล้ว
ครับผม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะ
yes
ยังมีต่อ
ได้
เพราะว่าต่อไปคุณจะต้องทำงานหนัก
โอ้ได้
คุณต้องเล่นเกมฮะ
ได้ครับ
โอเคกลับเวทีใหญ่ของเรากันดีกว่า
โอเคได้ครับผม
โอ้ย
พี่ลองดิอยากเข้า สล็อต ช้าง ปลา โลมา ปลาทอง โอเค ยีราฟเหรอครับผมโอเค
หมดเวลาแล้วฮะ
<laughs> ผมทายได้โอ้พี่เก่งนะครับผม
แล้วทายได้เยอะมาก
ครับผม
ยังไม่น่าเชื่อ
ทายได้กี่อันเดี๋ยวให้พี่กลับเป็นคน
ได้กี่คำฮะ11 คำ11 คำ11คะแนนฮะ
11โอ้ เดี๋ยวผมจะพยายามใบให้ได้ดีที่สุดเหมือนกันครับพี่
ได้
ได้ครับ
แดนเซอร์ ยามตำรวจทหาร อะไรอ่ะ อ๋อนักสืบ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ข้ามไหม อะไร อะไรอ่ะข้าม นักร้องโอเปร่า บริกรบ่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พนักงานเสิร์ฟ แอร์โฮสเตส อะไรอ่ะ ปล่อยจรวดนักวิทยาศาสตร์ อะไร อะไรอ่ะ แล้วทำไมน้องใหญ่ ทำไม นักบินอวกาศ โอ้ย
ครับ
ออกแม่บ้านโอ้ย
โอ้
ไม่
พี่ รู้สึกว่าผมไม่เก่งเองเลย
เมื่อกี้ดูทำได้เท่าไหร่อะฮะ4 คะแนน น่าอับอายมากเลยฮะทุกคน
แต่ว่านักบินอวกาศถ่ายได้ไงวะพี่เก็บไหมครับ
อันแรกคืออะไร
อันแรก
อันแรกอะไรนะฮะอันที่ข้ามไปอ่ะ
อ๋อนักสืบเอ้ย สายลับสายลับครับผม
สายลับ
อ๋อ ฝึกสายลับต้องทำยังไงอะ
สายลับต้องทำยังไงทุกคน ก็แบบตะกี้ไหม ได้ไหมฮะ
ยากอะพี่
แต่สายลับกับนักสืบอะมันใกล้กันนะ
ใกล้กันใช่ครับผม
สายลับบอก
ฉันต้องอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
เออ
แล้วมีอะไรอีกที่เราข้ามไปมีไหม
เออไม่มีครับที่เหลือถูกครับผมนักบินอวกาศถูก
หมดแล้ว หมดแล้วฮะ เพราะฉะนั้นแบมแบมทำไป11คะแนนดีเจนุ้ยทำไป4คะแนนแบมแบม ชนะอีกแล้วทุกคนปรบมือฮะ
ขอบคุณมากครับ spoil งานสุดท้ายไหม
คุณต้อง spoil แล้วฮะ
งานนี้เป็นงานที่ ผมรอมาตั้งแต่ปีแล้วนะครับผม ประมาณอาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวผมจะไป ปารีสนะครับผม แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอครับผม
นี่วันนี้ spoil ถึง3งานเลยนะฮะทุกคนปรบมือกับแบมแบมครับ
หมดตัวแล้วเนี่ย
หมดเลย
แล้วผมกลับไปผมไปหลังเวทีผมแล้วค่ายผมคงอยู่อย่างเงี้ย
ดีแล้วบอกเหอะแฟนๆจะได้เตรียมตัว
ดีแล้วใช่ครับผมแต่ว่าบอกได้ไม่เป็นไรครับผม
เนาะ
ใช่
บอกเลยแล้วเรา
ผมเป็นประธานค่ายอยู่แล้วไม่เป็นไร
นี่ เอาล่ะวันนี้เราได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเรียบร้อยมีความสนุกสนานกับแบมแบมแล้วเรียบร้อยฮะสุดท้าย
ครับ ใช่ครับผม ครับ
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆบ้างแบมแบม
อ๋อ โอเคได้ครับผมก็ <coughs> ก่อนอื่นแล้วก็อยากจะฝากเนี่ยครับผม Rose Gold Cleansing นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าตัวแรกตัวใหม่ๆที่แบบว่าผมเพิ่งได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะผมก็อยากให้คนไทยด้วยกันเองนะครับผมสนับสนุนแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคือมันเป็นเป้าหมายหลักของผมที่ผมยอมรับที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ของ Rose Gold นะครับผมยังไงก็อยากให้สนับสนุนแบรนด์ของคนไทยนะครับผมไปถึงทั่วโลกนะครับแล้วก็ ที่สำคัญยังไงก็ในอนาคตเนี่ยแบบงานหลายๆอย่างที่ผม spoil ไปในวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมยังไงเร็วๆนี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับ Rose Gold แล้วก็พี่นุ้ยด้วยนะครับผม ผมยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับผมก็ลอง อยากให้เปิดใจมาลองใช้cleansing กันสักรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังไงดีไม่ดีเรามารีวิวได้ครับเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วก็ก่อนจากไปก็อยากพูดตามโฆษณาสักรอบหนึงนะครับผม The real secret forest is you ขอบคุณมากครับ
แบมแบมครับ
ผมต้องยืนต่อใช่ไหมครับ <laughs> บ๊ายบายทุกคนดีไหม ผมเดินออกไปข้างหน้าได้ใช่ไหมครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม รักเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ เป็น encore ด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกคนเจอกันใหม่ครับผม เดือนที่10อย่าไปไหนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผมยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับผม ไปอีกทีหนึ่งนะครับผม เราเป็นแบบมาเซอร์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงกับแบมแบมครับ ขอบคุณมากฮะ เอาละฮะทุกท่านครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณบริษัทโรสโก